สวัสดีค่ะ วันนี้หว่าพาแซ่บมี วันนี้จะเป็น อ่า ไข่ลูกเป็ด ใบใหญ่ คัดไซส์จัมโบ้มาเลยค่ะ กินกับผักแพรวนะ โอ้โห หายากมากเลยผักแพรวแถวบ้านนะ กินกับซีฟู้ดนะ นี่ ซีฟู้ดรสเด็ด เผ็ดแซ่บแสบดาก มา อันนี้แกะไว้แล้วนะ อืม ใบใหญ่มาก ไซส์จัมโบ้เลย อืม นัว มันมีน้ำได้ไงเนาะ อืม อันนี้กินแต่ไข่เหลืองๆนะคะ ไอ้ที่มันเป็นแบบ ตัวอ่อนๆไม่ได้กินนะคะ เนาะ นี่กินเฉพาะไข่แบบเหลืองๆแบบนี้อ่อนๆ ใครที่เบื่อไข่พงไข่ผัวนะคะ ลองมากินไข่ลูกเป็ดนะ แซ่บนัว เหมือนกัน <laughs> มาราดซีฟู้ดไปเลย อ่า กินไข่ลูกเป็ดเราต้องโม้มทีเดียวให้หมดลูกเลยนะคะ ไม่ต้องไปแคะแงะข้างในนะคะ เดี๋ยวมันจะตื่นตระหนกตกใจ มา อืม ซีฟู้ดฉ่ำๆ อืม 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 ผักแพรว อืม อืม อร่อย อร่อย อืม ไอ้ตรงนี้จะเป็นแข็งๆด้านๆมัน บางคนเขาก็ไม่กินนะ อืม กินได้ กินกับผักแพรวเข้ากัน อืม เวลาที่เราสั่งไข่มา เขาก็จะส่งเป็นไข่ดิบมาให้เรานะคะ เราก็เอามาต้ม เวลาที่เราต้มเราก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะเวลาต้มนะมันจะได้แบบ นัว ไข่ก็จะนัวๆนะ ไม่คาวด้วยนะเนี่ยเป็นอ่าตัวไข่เอ่อตัวอ่อนนี่ <laughs> ถ้าระยะสามสี่นี่น่าจะเป็นแบบว่าพวกอ่าคอแข็งพวก hardcore อะไรอย่างนี้นะคะ ใครชอบแบบนั้นก็สั่งมาได้นะคะ มา ไข่ลูกเป็ด แซ่บๆจ้า ตรงนี้มันจะแข็งๆ แซ่บอยู่ แซ่บ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะไข่สั่งมา อืมดู ใหญ่มาก ไซส์พิเศษเลย อันนี้ที่หว่ากินอุ้ย ไข่หล่น โอ้ย อันนี้ที่กินจะเป็นระยะแรกๆนะคะไม่มีช่วงยังไม่มีขนนะไม่มีขนดำๆอะไรงั้นนะ อืม อืม มันนัว อืม อืม ไข่เป็ดเวียดนาม อืม ลมพัดแรง เวลาต้มก็ใส่พวกอะไรนะ อืม ค่ะ ไอ้กระใบมะกรูด ใบตะไคร้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม น้ำมันนัวดิ อื้อฮือ ขนาดระยะหนึ่ง ระยะสอง ก็ยังมีตัวอ่อนแล้วนะ กินตัวอ่อนไปตวงแล้วเมื่อกี้เนี้ย เนี่ย ถ้ากินกว่านี้ก็กินเป็ดเป็นตัวแล้วค่ะ เนี่ย ระยะหนึ่งระยะสองก็จะเป็นแบบนี้ เรากินเราต้องมมให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปแคะแกะเกาดูข้างในนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะตื่นตกใจเนาะ อืม อืม เนี่ยมันก็เริ่มเป็นตัวตัวอ่อนๆแล้วนะคะ แต่ว่าอิหวาไม่ได้กินนะคะ ตัวอ่อนมันเนาะ <laughs> กินแต่แบบว่าไข่เหลืองๆแบบนี้ค่ะ ไม่ได้กินแบบว่าเป็นตัวอ่อนด้วย แต่บางคนเขาก็กินนะคะ แล้วแต่คนชอบ อืม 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 ตัวใหญ่มาก มันเนื้อแข็งๆ อืม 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 กินกับผักแพรวเข้ากัน ผักแพรวสะระแหน่ ใบยาว อืม ระยะที่หนึ่งที่สองก็จะเป็นตัวอ่อนแบบนี้เลย กินปะ กินไปแล้วตัวหนึ่ง แต่ชอบแบบแบบนี้มากกว่า ไข่เหลืองๆแบบนี้ ใครจะกินก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ อืม แบบนี้มัน อืม อืมข้างในนะ อืม อืม ซื้อผักแพรมากำค่ะ กำละสิบบาท อืม น้ำจิ้มเด็ดมากเลย ง่ายไปจิ้มซีฟู้ด แซ่บ พริกขี้หนู น้ำจิ้มพริกขี้หนูสวน อืม สำหรับวันนี้นะคะ เมนูไข่ลูกเป็ดนะคะ แซ่บที่หนึ่งเลย แต่ว่าที่บาสั่งมาจะเป็นระยะหนึ่งสองนะคะ ระยะแรกๆนะคะ ยังไม่เป็น ยังไม่มีขน ยังไม่เป็นตัวอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ากินอย่างเงี้ยกินได้ค่ะ สำหรับ อ่า ฝากแฟน อ่า ฝากแฟนเพจ Facebook อิหวาพาแซ่บทาง อ่า แฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวอิหวาทิ้งลิงก์เข้าไว้กดจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับ อ่า ช่อง YouTube นะคะ อิหวาพาแซ่บนะคะ ฝากกดไลค์กด อ่า